สวัสดีครับ ผมธนกฤตแก้วพูลเป็นมัคคุเทศก์จิ๋วของกลุ่มพลังดี ตรงที่ผมพามาคือจุดจำหน่ายตั๋ว ของ ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของอาคาร สถานีรถไฟธนบุรี ซึ่ง ทางการรถไฟ ได้ยกพื้นที่แห่งนี้ ให้กับโรงพยาบาลศิริราช เพื่อสร้างโรงพยาบาลศิริราชปิยมหาการุณ แต่ทางโรงพยาบาลศิริราชเล็งเห็นว่าพื้นที่แห่งนี้เป็นพื้นที่สำคัญทางประวัติศาสตร์ จึงควรเก็บรักษาเอาไว้ งั้นเดี๋ยวตามผมกันมาดูเลยครับว่าสสถานีรถไฟธนบุรีมีความสำคัญและความเป็นมาอย่างไร ซึ่งสถานซึ่งพื้นที่แห่งนี้นะครับ เป็นพื้นที่ แสดงภาพยนตร์สี่มิติ เพื่อบอกเล่า ประวัติของทางรถไฟบาง บางกอกน้อยหรือว่าทางหรือว่า สถานีรถไฟ ธนบุรี ซึ่งสถานีรถไฟแห่งนี้ สร้างขึ้น ในรัชสมัยของ รัชกาลที่ห้านะครับผม ซึ่งเป็นทางรถไฟสายใต้แห่งแรกของประเทศไทย แต่เมื่อใน ในสมัยสงครามโลกครั้งที่สอง ญี่ปุ่น ได้เห็นว่า ทางว่าตรงจุดนี้เป็นจุดที่ เป็นจุดที่ มีประโยชน์ต่อการส่งเสบียงอาหารไปให้กับพวกตัวเอง จึงได้ยึดจุดนี้เอาไว้ และในปลายของสงครามโลกครั้งที่สอง ฝ่ายสำนักมิตรได้ทำการโจมตีโดยการทิ้งระเบิดใส่ญี่ปุ่นทำให้สสถานีรถไฟแห่งนี้ได้รับความเสียหายพร้อมกับโรงพยาบาลศิริราชก็ได้รับความเสียหายเช่นกัน โดยในโรงภาพยนตร์แห่งนี้นะครับ ทางพิพิธภัณฑ์จะมีแว่นให้เราใส่นะครับ เพื่อเข้าไปชมภาพยนตร์ข้างใน และยังมีทางรถไฟ ที่เคยใช้จริง ที่เคยใช้จริงนะครับ สำหรับใครที่ผ่านมาแถวๆนี้สามารถเข้ามาเยี่ยมชม และยังมีอยู่หลายจุดที่เป็นจุดที่น่าสนใจ อีกหลายที่เลยนะครับ